ไมล์ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety คันนี้บอกเลยปรับสภาพพร้อมขายแล้วคันนี้ สวยน่าใช้มาก ๆ เลยราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้เป็นตัวท็อปสุดในตารางมาแล้วกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้ภายในสวยเดิม Luxury มาก ๆ คันนี้ ออปชั่นมีมาให้แบบล้น ๆ เลยนะคะ รายละเอียดคันนี้มีอะไรน่าใช้งานบ้างนะคะ ฝากพี่ ๆ กดติดตามแล้วชมคลิปนี้ให้จบนะคะ รับรองได้ไปคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนุชรถ SUV มือสองนะคะ กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้จัดรถ crossover พร้อมขายมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคันเลย แล้วต้องบอกเลยคันนี้สวยคุ้มประหยัดแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ ใครมองหา crossover มือสองไว้ใช้งานนะคะ นุชแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกเลยกับ Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ตัวท็อปสุดในตารางแล้ว มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ กับราคาเสนอขายเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ ไมล์ใช้งานเพียงแค่ แปดหมื่นห้าพัน กิโล รายละเอียดคันนี้บอกได้เลยว่าสวยเดิมรอบคันพี่ๆค่ะ และไมล์ใช้งานน้อย ดูเป็นแบบ luxury มากๆ สวยครบจบในคันเดียวเลยคันนี้ ผ่อนต่อเดือนแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลย รายละเอียดคันนี้มีอะไรน่าใช้งานบ้างนะคะฝากพี่ๆกดติดตามแล้วชมคลิปนี้ให้จบ เดี๋ยวนุชจะพาชมรายละเอียดทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยนะคะว่าคันนี้สวยเดิมแท้แค่ไหนบ้าง มาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ ดีไซน์ด้วยกระจังหน้าเป็นสีเทาสวยๆเลยเป็นแบบรังผึ้งอยู่สภาพสวยเดิมนะคะ พร้อมโลโก้นะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยสีฟ้าเดิม กล้องรอบคันมีมาให้แล้วฟังก์ชันมีมาให้แบบครบๆเลยคันนี้นะคะไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วไฟหน้าโปรเจคเตอร์อยู่สภาพที่สมบูรณ์ไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอน เหลี่ยมสันรอยฝากระโปรงอยู่สภาพเดิมไม่มีรอยบุบหรือว่ารอยรักยิ้มเลยสภาพสวยนะคะโป่งซุ้มล้อคันนี้อยู่สภาพสมบูรณ์มากๆเลย ไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำมาเลยนะคะแล้วก็ได้เป็นแม็กสี two-tone แบบนี้แล้วเรียบร้อยสวยๆนะคะคุณพี่ขาคันนี้ สวยเดิมโรงงานนะแม็กขอบ สิบแปด นะคะ และได้ดอกยางปี สองพันยี่สิบสาม มาแล้วทั้ง สี่ เส้นนะคันนี้ ดอกยางนะยังมีการหนาใช้งานได้ยาวๆโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมไม่มีริ้วรอยเลยนะคะโป่งซุ้มล้อเป็นพลาสติกอยู่สภาพเดิมนะคะ แล้วก็รอยต่อนี้เลยนะคะ สวยๆกริบๆคันนี้บอกเลยว่าสวยครบจบในคันเดียวแน่นอน ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทตลอดอายุสัญญาเลยกับรถน้องๆป้ายแดง ไมล์ใช้งานเพียงแค่ แปดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะคะคันนี้เหลี่ยมสันตรงรอยประตู เห็นได้ชัดสวยๆกระจกรอบคัน part เดิม ติดตั้งในส่วนของคิ้วกันสาดมาให้แล้วจากโตโยต้าเลยนะคะคุณพี่ขาคันนี้ครบจบแน่นอนนะคะแม็กอยู่สภาพเดิมทั้ง สี่ ล้อเลย ในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้านะคะมีกล้องด้านข้างมาให้แล้วคันนี้กล้องรอบคันจัดเต็มมาให้เลย ภายในนี่คะคุมโทนด้วยสี two-tone ค่ะคุณพี่เป็นสีดำและสี แดงแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีแดงสภาพไม่มีช้ำคุณพี่เบาะหนังเป็นบอกกันเลยว่าเป็น luxury มากๆ เบาะสวยเดิมภายในมาพร้อมจอทัชสกรีนกล้องถอยหลัง กล้องรอบคันนะคะ จะแสดงผลกับหน้าจอนี้ แล้วก็ แอร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้คันนี้มีมาให้แล้วพวงมาลัย multifunction มีมาให้แบบครบๆเลยสำหรับในส่วนของรายละเอียดคอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีช้ำเลยพี่ๆค่ะอยู่สภาพสวยนะคะ ซอกประตูเดิมโรงงานเลยนะคะน็อตเดิมโรงงานสวยๆกริบๆแบบนี้มีมาให้แผงประตูสภาพสวยการันตีมาให้แล้วสวยเดิมเมคอาร์คตัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพที่สมบูรณ์ภายในกริบมากๆคันนี้ได้ไปคุ้มเลยนะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูคันนี้นะคะ หัวน็อตเมคอาร์คแต่ละจุดน็อตเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ แผ่นเพจวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถสามารถเช็คตัวเครื่องตัวถังได้เลยนะคะน็อตเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยการแกะไขสีเดิมๆสวยๆเลย ใครอยากมาดูโครงสร้างจริงนะคะ แวะเข้ามาได้เลยที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดียังได้รับดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยเริ่มต้น สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสนใจการจัดไฟแนนซ์หรือว่าเป็นราคาซื้อสดนะคะสามารถสอบถามได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสและออกง่ายทุกอาชีพ ขอแค่ลูกค้าไม่มีประวัติติดแบล็คลิสต์มาแค่นั้นนะคะจบได้เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟด้านหลังนิดนึงนะคะคุณพี่ขออภัยในความมืดด้วยวันนี้นะฝนตกนะคะไม่มีเวลารีวิวให้พี่ได้รับชมนะคะเดี๋ยวมารีวิวช่วงดึกให้ดูเลยเพียวๆกันค่ะคุณพี่ขาตัวเบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังสีเลือดหมูนะคะแล้วก็นี่อ่ะพับลงได้ด้วยส่วนขนสัมภาระต่างๆได้นะคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถห้าที่นั่งที่มาพร้อมความหรูหราแอร์ตอนหลังมีมาให้แล้วนะคะไม่ต้องกลัวว่าความเย็นจะไม่ถึงเลยภายในสวยเดี๋ยวขออนุญาตพาดูนิดนึง อ่ะแอร์ตอนหลังมีมาให้นะคะแล้วก็จะมีคอนโซลนะจอใหญ่ๆแบบนี้เลยมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะเกียร์ออโต้สวยภายในคอนโซลเนียบมากคันนี้บอกเลยนะคะแล้วก็ตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรหลังคาไม่มีริ้วรอยคราบฝนไหลเยิ้มแน่นอนนะคะแล้วก็ซอกประตูนะคะหัวน็อตเมคอาร์คนะอยู่สภาพเดิมโรงงานคุณพี่คันนี้นะคะสเปคเดิมเลยน็อตประตูเดิมๆนะคะแล้วก็ตัวกระจกรอบคัน part เดิมแล้วเรียบร้อยนะคะสนใจรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์โทรด่วนได้เลยศูนย์ เก้า หนึ่งนะคะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะคันนี้ได้ไปสวยคุ้มแน่นอนนะคะกับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety สวยครบจบในคันเดียวเลยไฟท้ายอยู่สภาพเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่คะโลโก้ต่างๆอยู่สภาพที่สมบูรณ์นะคะกล้องถอยหลังมีมาให้กระจกหลังนะคะได้เป็น part เดิม Toyota เลยที่ปัดน้ำฝนเดิมสปอยเลอร์หลังมีมาให้แบบครบๆแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้คุ้มแน่นอนค่ะได้ไปสุดคุ้ม ประตูหลังไฟฟ้ามาให้แล้วเช่นเดียวกันนะคันนี้นะคะเปิดปิดแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางเก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆออกเดินทางได้สบายนะคะมีที่บังอาหารด้วยนะนี่นะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็นี่เลยนะคะอุปกรณ์ด้านล่างนะคะตัวนี้จะได้เป็นอุปกรณ์ปะยางมาให้นะคะมีถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะแล้วก็น้ำยาต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบเลยอยู่ด้านล่างนะคะมีมาให้ครบถ้วนจากโรงงานเลยโครงสร้างหลัก Make Arc นะคะเห็นได้ชัดเนาะอยู่สภาพเดิมน็อตต่างๆนะคะไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมนี่นะคะน็อตยึดโช้คนะแล้วก็ฝาท้ายด้านหลังนะคะไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะเดิมๆสวยๆกริบๆแบบนี้รายละเอียดคันนี้บอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงนะคันนี้ น้องๆป้ายแดงมากนะคะเพราะว่ารถสวย รถสวยคุ้มประหยัดนะคะต้องคันนี้เลย Toyota Corolla Cross นะคะคันนี้เขาเคลมให้นะคะประหยัดนะอัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณยี่สิบสี่เลยนะคะคันนี้วิ่งใช้งานนะเพราะฉะนั้นใครมองหารถประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานอยู่นะคะแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกเลย Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety คันนี้ตัวท็อปสุดแล้วกับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสนใจ inbox สอบถามกันเข้ามาได้เลยไฟท้ายทั้งสองข้างนะเนียนกริบเลยแล้วก็กันชนไม่มีริ้วรอยนะคะอยู่สภาพเดิมสีพิเศษด้วยคันนี้สีเอ่อจะออกเป็นเทาฟ้านะสวยๆเลยพร้อมโลโก้นี่นะคะติดตั้งมาให้แล้วสวยหรูกระจกรอบคัน part เดิมโตโยต้าแน่นอนนะคะการันตีให้ความสวยจัดเต็มมาให้เลยนี่ภายในหรูหรา luxury มากๆคันนี้นะคะแล้วก็ตัวแอร์ด้านหลังมีมาให้แล้วซอกประตูเมคอาร์คตัวน็อตอยู่สภาพเดิมแผงประตูเดิมโรงงานแล้วมีมาให้เมคอาร์คโครงสร้างนะคะมีมาให้แบบสมบูรณ์เหลี่ยมสันด้านข้างนะคะอยู่สภาพเดิมเลยนี่ นี่นะคะกระจกรอบคัน part เดิมคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานมือเปิดอยู่สภาพที่สมบูรณ์ภายในนะคะสวยๆกริบๆแล้วก็นี่เลยนะคะซอกประตู เสา บี นะคะน็อตเดิมสติกเกอร์ต่างๆมีมาให้แล้วแบบนี้นะคะน็อตเดิมๆโรงงานภายในสวยนะคะออปชั่นมีมาให้แบบล้นๆนะแล้วก็อ่ะ นี่นะคะสตาร์ทเครื่องให้ดูนิดนึง สตาร์ทเครื่องขึ้นมาแล้วนะคะคันนี้ได้เรือนไมล์แท้โรงงานเลยคุณพี่ขา แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง กิโลนะคะเป็นไมล์แท้โรงงานพวงมาลัย multifunction นะคะอยู่สภาพสวยนะคันนี้แล้วก็นี่เลยค่ะคุณพี่ ระบบสั่งงานด้วยเสียงมีมาให้รับสายวางสายได้นะคะระบบช่วยจอดนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของจอนะคันนี้ที่ได้มาพร้อมกล้องรอบคันนะคะขออนุญาตใส่กล้องถอยให้ดูก่อนนะคะนี่อ่ะให้ดู กล้องถอยหลังนะคะดูได้มุมอับแต่ละจุดนะคะมีมาให้แล้วก็มีกล้องรอบคันนี้เลยนะคะมีมาให้เผื่อเวลาลูกค้าถอยหลังเนี่ยดูได้ชัดมากนะคะอ่ะมุมแต่ละมุมเนาะอ่ะด้านข้างนะคะนี่ นะคะมีแบบ สาม ดี ตรงนี้ให้ด้วยนะคะมองแบบมุมกว้างได้ทั้งหมดเลยนะคะหรือว่าลูกค้าจะมองด้านข้างนะมีมาให้นะคะแล้วก็อ่ะนี่นะคะด้านข้างนี้เหลือเยอะไหมแล้วก็รอบคันนะคะมีมาให้ครบเลยนะคันนี้ซึ่ง ดีไซน์ออกมาได้สวยหรูออปชันเนี่ยค่อนข้างมีมาให้ครบเนาะแล้วก็หลังคาสลูปนะคะก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้แล้วก็ภายในสวยเดิมนะออปชันล้นๆนะคะการันตีโครงสร้างค่ะคันนี้ใช้งานมาแค่มือเดียวไมล์ แปดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเลย สวยครบจบในคันเดียวแนะนำได้เลยคันนี้นะคะกับ Toyota Corolla Cross น้องๆป้ายแดงเลยนะคะประหยัดจากป้ายแดงหลายแสนแน่นอนคุณพี่ขาติดต่อได้เลย ผ่อนประมาณ หมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสนใจเรียนสอบถามหานุชได้เนี่ยที่เบอร์โทรด้านล่างเลย เดี๋ยวเราไปรับชมเนี่ยในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้เนี่ยว่าสภาพยังสวยเดิมแค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะได้เป็น สภาพที่สมบูรณ์ โครงสร้างต่างๆนะคะเมคอาร์โครงสร้างอยู่สภาพเดิมน็อตคานหน้าสติกเกอร์อยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักมาสภาพสวยน็อตยึดฝากระโปรงเดิมนะคะฝากระโปรงเดิมๆโรงงานเมคอาร์รอยกลมๆสติกเกอร์แผ่นความร้อน อยู่สภาพเดิมแบบนี้ให้เห็นกันนะใครตามหาอยู่นะคะกับ Toyota Corolla Cross มือสอง แนะนำเลยคุณพี่ค่ะคันนี้ไมล์ แปดหมื่นห้าพัน กิโลปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับราคาเสนอขายเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้ไมล์น้อยและใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นสภาพค่อนข้างเนียบสวยเดิมนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาคันนี้เราการันตีให้เลยเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองดีมาก ยี่สิบสี่กิโลต่อกิโลลิตรเลยนะคะเพราะฉะนั้นการประหยัดน้ำมันเนี่ยจัดให้ได้เลยออกต่างจังหวัดได้สบายๆนะคันนี้นะคะแล้วก็กว้างขวางนั่งสบายตัวเครื่องเนี่ยคุ้มแน่นอนนะสนใจเรียกการจัดไฟแนนซ์หรือว่าเป็นราคาซื้อสดสามารถพูดคุยได้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากมาซื้อกับนุชนะคะหรือว่าอยากจะซื้อเพชรยนต์เรานะยินดีมากๆเพราะว่าเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะไม่ต้องขึ้นมาดูรถเองดูจากผ่านคลิปนี้แล้วเรามี warranty ด้วยว่ารถของเราเกรด A ทุกคันซื้อออกไปแล้วนะคะตรวจสอบเจอยินดีคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสบายใจได้ในเรื่องของตัวโครงสร้างและการจัดไฟแนนซ์นะคะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเป็นกังวลค่ะหนูมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านและมีส่งรถสไลด์ให้อีกด้วยนะคะสนใจการจัดไฟแนนซ์โทรได้เลยหรือว่าเป็นราคาซื้อสดพูดคุยได้เนี่ยสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องด้วยเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว crossover มือสองเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ